อืมมหาเศรษฐีจิมมี่ดูดิ
พี่ทีนอนไหนครับนอนไหนครับ
นี่นี่นี่พี่
ดูดู
อ๋อ
ติดไป
ดูดูแบบอ่าเต็นท์มหาเศรษฐีจิมมี่
มามาพามารีวิว
กับเต็นท์ยาจกชิด
นี่นี่นี่รีวิวของพักครับนี่เราของพักระดับร้อยล้านนะครับนี่
อืม บอสบอส
มีพันวมีพัดลมมี
โอ้สีชมพู
สีชมพูครับ
อือหือ
นี่ครับเต็นท์ นี่ครับพัดลมมีครบ
ปลั๊กไฟพร้อม
เอาไปพร้อมครับ
โอ้โห
นี่ครับสี่ อันนู้นของอันนู้นใครไปเดินดูนู่นนู่นของเคที่ เออไปรีวิวที่พักให้ เอฟ ซี ให้ดู
เร็วของแอดชิดก่อนนะ
ดูเอาชิดโอ้
เอาที่นอนไปใส่
ที่นอนเดี๋ยวเอามาครับอยู่ในรถครับผม ยัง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 ไม่พร้อมนะครับ ที่นอนอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูดฝุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูดกันกับน้องเคที่นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวคืนนี้เราจะดูด
โอ้ใบมะขามขึ้นหลายแท้
อันอันไปกลางอยู่อันเทิงดาดฟ้าบ้าน แล้ววันนั้นเปิดเปิดไว้
อ๋อ
ลม
แมลงบอก
ไม่ไอใบมะขามไงอยู่ตรง
ใบขามใบขาม
อ๋อ
ดาดฟ้าที่บ้านไง เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยจะดูดกันกับน้องเคที่แล้วเนี่ย
เอา
อ่า
เตรียมดูดค่ะ
เดี๋ยวเราจะดูดกันแล้วนะครับผม
โอเครอดูรอดู
เพราะเรามีตัวดูด
พี่มักดูดนะฮะ
<laughs> มันเป็นอาชีพอยู่
เซ็ต
ปลั๊กไฟอยู่ข้างในจ้า
แล้ว
เซ็ตแท้ๆมือแรงนี่อาทิตย์เซ็ตแท้ๆว่ะ
ที่รัก ว้ายเปิดไว้รอต้อนรับน้องเคที่เสมอ
เฮ็ดโพดโพ่นะบ้อยเพิ่นนะ มันไม่ได้แค่หัวนี่ที่มันสิมีหลายหัวอยู่
นี่นะครับแอด
นี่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  เจ๊มันพารีวิวที่พัก นี่ของจิบร้อยล้าน
จ้าเอ๋ อ๋อลุงจิมมี่นะครับ โอ้ ใครนอนเนี่ย
นี่คือโกโก้ไลท์ โกโก้ไลท์นี่ของของโกโก้ไลท์ครับ
อ๋อกูก็ไลท์
โกโก้ไลท์ นี่ของโกโก้ไลท์ แล้วคนผมเนี่ย
กูไลท์จะอยู่ในร่มเนาะ
ใช่
เอาทีแรกเห็นว่าจะนอนกลางแจ้ง
ไอ้ดูคน เอาใครขับรถอ่ะ
แต่ว่าลุงก็ทำงานต่อนะครับตอนนี้
โอ้
ลุงยังไม่หยุดนะครับ อ๋อเพื่อนเดี๋ยวมาจอดนี่ที่จอด นี่ครับอัปเดตล่าสุดเนาะที่นอนแต่ละคน ป้าไทยบ้านแล้วก็พี่แอนนะครับ ไงบ่ปู
นะครับแม่บ้านนะครับผม
ไปลงไปส่งนะเอาจะเอารถมา
คืนนี้นะครับ
เปิดออกแม่เปิดออก
ใส่ขึ้นมา
อ๋อสิเมื่อป่ะ
แม่
คืนนี้เดี๋ยวเรา
อ่ะเดี๋ยวไปส่งปูพองนะครับ
อ่าตอนนี้เรามีการดูดกันแล้วนะครับผม ตอนนี้มีการดูดกันเกิดขึ้นนะครับ
จะเอาตีนเหยียบไปทั้งสองข้างเลยนะ
อ๋อจ้าจ้าจ้า
เหยียบไป เออเหยียบไปมันไปพ้น มันจะมันดูดยากกับเป้ามันเอ้ย
ไล่ออกเลยป่ะ
ตกเลย
อ๋อดูดยากเป้าออกเลย
แม่นมันดูดยาก
นี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะพาปูพองไปนะป่ะ
แม่บ้านนะครับผม นี่ครับคืนนี้
นี่ครับ ว่าปู่ผ่องไปส่งนะครับ จังสีลงมาไหมบ่
เลิศไปเลิศไปเลิศ
แม่น
แม่บ้านโอ้ทำความสะอาดเต็นท์ให้ครับสุดยอดครับผม ครับ
พัดลมบ่
ครับคนสวยนะครับคนสวย
มาตัวหนึ่งก็ได้
ตกลงคืนนี้อ่าเคที่จะมุดเต็นท์พี่หรือพี่จะไปมุดเต็นท์เคที่ดีครับ
ซื้อรถเจ้าไปแค่กินตีสอง
อ๋ออยู่ซื่อๆเดี๋ยวเฮ็ดเองกันวะ อยู่เฉยๆจะทำเองนะ
เออดูง่าย
นี่ครับปู่ผ่องพาเลาะนะครับไปในบ้าน
เออ
ฮ้อนเนาะปูเอา
เอา
สองสามมือมันนะ
สามมื้อแล้วจนมันฮ้อน
อืม
จะฮ้อนแล้วเนี่ยฝนจะมา
ฮ้อนเมษา
เดือนหาเนาะมัน
บรรยากาศตอนเย็นนะครับที่บ้านบางเยี่ยมนะครับ ขี่รถก็ส่งเย็นไว้ๆเลยเนาะ ไม่ขี่รถ
หกทุ่มมันจะเย็น
อืมเดึกรอบเดึกเวลาเจ้
เอา
จนหนาวแล้วเนาะดึกๆแม่เนี่ย
เย็น
บรรยากาศล่าสุดนะที่บางเยี่ยมนะครับนี่มาถึงหน้าน้ำมันแล้ว นี่ฮอดแล้วครับ ตกแล้วโอ้ได้ลั่นปูนเนาะหน้าบ้าน เดี๋ยวเราจะไปเอาพัดลมเนาะปู ได้อยู่ป่ะ อ่าพัดลมจากโตหนึ่ง เอาไปฝากทีมงาน นี่ครับมาบ้านปู
เอาพัดลม
มาส่งมาส่ง
เอา เอาคืนมา
นี่หยัง
อารมณ์จากโตนะมัน
เอาตัวที่ตัวนี้ล่ะ เอาตัวหม่องเปิดอยู่นี่พอ เพราะว่าล่างแล้ว
สามแปดแปดสามนะครับงวดนี้
เอาตัวนี้เลยเด้อ มันหมุนอยู่มันซายอยู่ตัวนี้น่ะ เอาตัวนี้ล่ะ แม่ แม่ ขนมอะไรเนี่ยเอ้ยกินมาเด้อ เออ
อืมได้แล้ว นี่นะครับ บรรยากาศช่วงเย็นเนาะเมื่อกี้ก็ไปเอาพัดลมมากับปู่ ปู่พองนะครับ ก็เดี๋ยวเอ็มจะไปถอยรถมานะครับ ถอยรถมามาจอดนี่ก็ได้ อืมครับเดี๋ยวเรามาจอดนี่กัน ก็อัปเดตล่าสุดนะครับบรรยากาศ โอ้ยฉีดซองได้ซองดีแล้ววะ ซองดีแท้
ถ่ายรูปกัน
ปูระบาที่นอน
ยังยังที่นอนท่านไหนมา
ใส่พัดลมอ่ะ
บ่มีแล้ว
เรียบร้อยฮ้อน มาฮ้อนดอกเปิดนอนพี่ให้ลมมันเข้า
เออ
ไม่ต้องปิดตัวนี้
คุณแล้วเปิดหน้าต่าง
อืม
เปิดเลยหน้าต่างข้างหลังเปิดเลย
ข้างหน้าก็เปิดเลย
เฮ้ย ไปกินข้าวในครัว
เออ
ในครัวเอาเด้อ